สภาพดีๆ สวยๆ มาแล้วค่ะ กับคันนี้เลย อีซูซุ Mu X หนึ่งจุดเก้า ตัว DVD ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สีขาวมุกเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆ เลย ใครตามหารถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัว แล้วชอบแบรนด์นี้อยู่ค่ะ อยากได้รถคุณภาพดี อยากได้รถเกรด A อยากได้รถที่เป็นโครงสร้างแบบเดิมๆ มาจากโรงงานเลยต้องรีบเลยนะคะ คันนี้มีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นฟรีดาวน์ได้เลยยอดจัดล้นๆผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ใครนะคะบอกว่ากำลังอยากได้รถใช้งานเพิ่มเติมกำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่ ดูคลิปเต็มให้จบค่ะ แล้วทักเข้ามาได้เลย คันนี้นะสภาพบอกเลยว่าว้าวมากๆ ทักแชท add ไลน์เข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะ ติดต่อโทรด่วนได้ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหารถสวยๆ รถสภาพดี รถโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมแถมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำสภาพว้าวๆต้องรีบเลยนะคะ ดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลย ออปชั่นฟังก์ชันนี่บอกเลยมาเต็มภายในสวยมากๆ สีเบจแบบว้าวๆเลยตัวเบาะนะคะ ไม่มีช้ำแน่นอน สภาพตัวรถโครงสร้างทั้งสี แล้วก็ระบบทุกอย่างในตัวรถบอกเลยว่าว้าวสุดๆ ดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรถครอบครัวมือสองค่ะ วันนี้อัปเดตรถสวยอีกหนึ่งคันรถเจ็ดที่นั่งสำหรับนะคะสาวก อีซูซุเลยกับคันนี้นะคะ ตัว Mu X ของเรา หนึ่งจุดเก้า ตัว DVD นะคะ สภาพว้าวมากๆ คันนี้บอกเลยราคาดีด้วยปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ แล้วพี่ขากระซิบเลยคันนี้ฟรีดาวน์ยอดจัดได้ล้นเลยนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ติดปัญหาเรื่องเครดิตแบ็คลิสต์บูโรนะคะรีบทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยสำหรับคันนี้บอกเลยสภาพแบบว้าวมากๆ ออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยให้มาเต็มแล้วนะคะสำหรับอ่าอ่าในส่วนของตัวราคาป้ายแดงออกห้างป้ายแดงค่ะคันนี้นะคะ บอกเลยว่าประมาณหนึ่งล้านสามแสนนะคะถึงหนึ่งล้านสี่แสนแต่มาอยู่กับเราเหลือเพียง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังฟรีดาวน์ได้อีกต่างหากค่ะ ซื้อคนเดียวท่านเดียวจบเลยค่ะ รายได้ขอ สองหมื่น ขึ้นไปนะคะ ซื้อท่านเดียวจบเลย เพราะฉะนั้นอยากได้รถสภาพว้าวๆโครงสร้างเดิมๆ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำพี่ต้องทักเข้ามาได้เลยคันนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ที่ว่าให้ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ติดต่อเข้ามาสายด่วนได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์ให้อีกที ศูนย์เก้าแปด นะคะ เจ็ดศูนย์หก เจ็ดสามสองสี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ส่วนตัวทักแชทและ add ไลน์ save เบอร์ได้เลยไลน์ขึ้นแน่นอนนะคะ ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลสอบถามรายละเอียดได้ หรือนะคะลูกค้าท่านใดค่ะที่นะคะอยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะ มาได้เลยนะคะ ยินดีค่ะ ยินดีต้อนรับเลยนะคะ มาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะอ่ะเดี๋ยวอิวจะพามาชมในส่วนของสภาพตัวรถกันบ้างดีกว่าว่าคันนี้สภาพว้าวแค่ไหนรถที่เรารับเข้ามาต้องเป็นรถเกรด A นะคะ นี่ สีนี้นะไม่ใช่สีขาวไว้นะคะ สีนี้คือสีขาวมุกเนาะสี pure white นะคะ มาจากโรงงานได้เลยในคันนี้นะคะ ในส่วนของตัวลักยิ้มน่ะนะคะไม่มีเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพว้าวมากๆนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวฟิล์มติดมาให้รอบคันใช้งานได้ปกติรถที่เนี่ยออกไปมี warranty ให้ด้วยนะหลังการขายนะคะ ไม่ใช่ซื้อไปแล้วหายไปเลยทิ้งไปเลย ในส่วนของนะคะเหลี่ยมสีคมนะคะ คมมากๆนะ ตัวเหลี่ยมสีนะชัดมากๆ คมมากๆ แล้วก็ไม่มีรอยขีดรอยข่วนเลยนะคะอ่ะเก็บงานเล็กน้อยค่ะ ตามการใช้งานแต่บอกเลยคันนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่มีนะคะ เล่มชำรุดสูญหายก็ไม่มีนะคะ แล้วในส่วนของตัวเบ้าไฟอันนี้ตัวเบ้าแท้นะ สังเกตได้เลยนะคะเนี่ยตามการใช้งานเลยนะคะ หลอดไฟได้หลอดลูกแก้ว bi-beam แอล อี ดี ตัวระบบไฟมาให้เรียบร้อยคันนี้ เส้นสาย daytime ค่ะ ใช้งานเนี่ย บอกเลยว่าใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวไฟเห็นไหม ตัวไฟเนี่ยในส่วนของการดีไซน์ของไฟหน้าค่ะ นี่เป็นสัญลักษณ์เป็น signature ของเขาอยู่แล้วสำหรับตัว อีซูซุนะอ่าตาหน้าดุๆแบบนี้เนี่ยใช่เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ เป็นอ่าไฟตัดหมอกค่ะ ได้หลอดแบบเอ่อฮาโลเจนนะนะคะ มีคิ้วติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาจากโรงงานกระจังหน้าสีโครเมียมอ่าโลโก้ อีซูซุใหญ่ๆแบบนี้เลยไม่มียกไม่มีเปลี่ยนนะคะ ออกมาจากโรงงานแน่ๆเลยนะคะ ด้านล่างค่ะในส่วนของนะคะอ่ากระจังหน้าในส่วนของตัวด้านล่างค่ะนี่ ไม่ใช่สีไม่ใช่สีดำนะคะ อันนี้มันจะออกเป็นสีแบบเทาๆเนาะออกสีเทาๆเหลือบเหลือบม่วงไปนิดนึงนะคะอ่าค่อนข้างที่จะสวยอันนี้เป็นโลโก้ของเขานะคะ เป็น signature ของเขาเลยนะคะ รอยต่อระหว่างกันชนนะคะ แนบชิดเลยคันนี้บอกเลยไม่มีหนักมาแน่นอนนะคะ รับประกันโครงสร้างที่นี่รถที่เนี่ยต้องห้าดาวนะคะอ่าต้องมีการตรวจสภาพรถโดยบริษัทนะคะ ตรวจรถชั้นนำนะคะ เพราะฉะนั้นคุณภาพรถที่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยติดต่อเข้ามาหาอิ๋วได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะนะคะทักแชท add ไลน์เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างได้เลย ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องมีปัญหาบอกเลยว่าไม่มีปัญหาในการซื้อแน่นอนนะคะ การขนส่งเรามีในส่วนของรถสไลด์บริการให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการอ่าเซ็นสัญญาจัดไฟแนนซ์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าหน้าที่นะคะ ไปหาได้ถึงหน้าบ้านค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่ไปได้ทั่วประเทศนะคะ นี่ดูในส่วนของตัวโช้คนะคะ ไม่มีนะคะคราบไหลคราบเยิ้มของของเหลวใดๆทั้งสิ้นเลย รอยเบียดของล้อนะคะ ไม่มีนะ อ่า แล้วก็ได้ยางเนี่ยยาง Bridgestone ด้วยนะ ตัวยางยังแน่นๆอยู่เลย ได้ยาง Bridgestone ด้วยขอบ สิบแปด นะคะคันนี้ขอบ สิบแปด นะอ่าตัวล้อแม็กนะคะแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ตัวยางขอบ สิบแปด โอเค ว้าวมากนะคะ เออ ถือว่าเลิศเลยคันนี้ นี่ ตัวยางได้ยาง Bridgestone ยางปี สองพันสิบเจ็ด ยางมาพร้อมกับตัวรถไม่เป็นไร เดี๋ยวอิ๋วเปลี่ยนให้ เปลี่ยนให้ใหม่เลยทั้ง สี่ เส้นนะคะ จบในคลิปนี้อิ๋วเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง สี่ เส้น ดูแลในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คในส่วนของของเหลวให้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของ warranty นะคะออกจากร้านของเราไปมี warranty หลังการขายมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้นะคะแล้วก็มีเวอร์ชั่นของแถมอะไรให้จุกๆลองคุยกันหลังบ้านก่อนนะคะด้านบน roll bar ค่ะติดมาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ถือว่าว้าวมากๆบันไดข้างกลับข้างนะคะไม่บุบไม่เบี้ยวนะคะไม่มีเข้าหลังมานะคะไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะอ่าในส่วนของตัวมือจับนะคะติดกันลายมาให้แล้วเรียบร้อยคิ้วกันศาสตร์ครบแล้วซื้อออกไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะคันนี้นะนี่ สภาพบอกเลยว่าว้าวสุดๆเลยนะคะโครงสร้างของประตูแท้แน่นอนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในค่ะเป็นสี two-tone นะคะสีเบจนะคะสีเบจตัดกับสีดำ คอนโซลสีดำค่ะเป็นสี two-tone มีลายไม้แกมขึ้นมาด้วยนะคะคันนี้สวยมากนะคะนี่เก็บคงเก็บของนะหน้าจอจัดมาแล้วค่ะคันนี้นะคะหน้าจอแบบเก้านิ้วเลยนะคะ ช่องเก็บของถือว่าเยอะนะคะถือว่าเยอะแล้วก็พวงมาลัยสามก้าน multifunction นะคะ มีระบบการเตือนการออกนอกเลนนะคะแล้วก็อ่าปรับไฟฟ้าทุกอย่างได้ ปรับแบบเขาเรียกว่าอะไรนะปุ่ม start stop มีมาให้เกียร์ออโต้ค่ะนะคะแอร์เป็นแบบแอร์ manual นะคะเบรกยังเป็นเบรกแบบก้านอยู่นะตัวเบาะค่ะไม่ฉีกไม่ขาดหนังแน่นหนังตึงมากๆนะคะเบาะแบบนี้นั่งไปนานๆนะบอกเลยว่าสบายตัวนะไม่มีปวดไม่มีเมื่อยแล้วก็อ่าในส่วนของตัวเบาะนะคะปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะคะตัวเบาะปรับไฟฟ้าแล้วรุ่นนี้นะเสากลางค่ะในส่วนของตัวน็อตนะคะสติกเกอร์คำเตือนทุกอย่างนะคะเดิมๆเลยนะคะอ่า ในส่วนของซิลิโคนอะไรเนี่ยไม่มีดึงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยเกรด เอ อยากได้รถเจ็ดที่นั่งพับบงพับเบาะได้เบาะแยกนะเดินทางต่างจังหวัดนะคะไปกันทั้งครอบครัวคันนี้เหมาะมากนะคะแล้วสภาพดีนะคะด้านหลังของตัวเบาะค่ะถุงจิงโจ้นะคะแน่นๆเลย อยากได้รถสวยอยากได้รถสภาพดีอยากได้รถที่แบบว่าอ่าใช้งานได้ยาวๆนะคะคันนี้มีจอกลางให้ด้วยนะมีจอตรงกลางให้ด้วยนะคะนี่สวยไหม ใช้งานได้นะเชื่อมต่อกันได้เลยกับจอด้านหน้านะ สภาพว้าวมากๆนะคะเดี๋ยวอิ๋วพามาชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่า เห็นไหมตัวไฟด้านหลังนะคะนี่ ไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นหกสิบปีด้วยผลิตในช่วงที่อ่าเป็นปีนะคะของอ่าอีซูซุครบหกสิบปีด้วยนะคะถือว่าว้าวเลยเส้นไร้ฟ้าเนี่ยใช้งานได้ปกตินะเดี๋ยวมาเปิดดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะนี่มีโช้คค้ำฝาท้ายให้ด้วยนะคะสภาพเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องห่วงเลยสวยจริงนะคะฝาอ่าฝาท้ายเนี่ยเดิมนะคะไม่บิดไม่เปลี่ยนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะนี่ให้ดูในส่วนของตัวหัวน็อตนะ เดิมนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมดูที่มาที่ไปของรถน่ะได้เลยนะคะทักเข้ามาทักแชท add ไลน์มาหาอยู่ได้เลยนะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะคะให้คำปรึกษาได้ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรนะคะอยากได้รถสวยอยากได้รถเกรด เอ อยากได้รถสภาพดีพี่ขารีบทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะเพราะว่า MU-X ของเราราคาดีๆนะคะตอนนี้มีเพียงหนึ่งคันเท่านั้นแล้วนะคะที่ผ่อนแบบเบาๆนะคะเผลอๆนะลูกค้า ถ้าลูกค้าเครดิตดีลูกค้าประวัติดีนะ อาจจะได้ดอกเบี้ยพิเศษก็ได้นะคะ เริ่มต้นสองปลายๆต่อต่อปีเท่านั้นเองนะคะอ่าถือว่าแทบจะไม่ได้เสียดอกเบี้ยเลยนะคะ อยากได้รถสวย อยากได้รถเกรด A อยากได้รถเจ็ดที่นั่งรถอเนกประสงค์รถใช้งาน แล้วเป็นรถที่มีที่มาที่ไปนะคะ แล้วก็ซื้อไปแล้วสบายใจไม่ต้องมาตามซ่อมทีหลังต้องที่นี่เลยสำหรับรถคันนี้นะ ถ้ายังไงเดี๋ยวอยู่จะพาไม่พาไปอัปเดตรถสวยๆเรื่อยๆ แต่ถ้าชอบคันนี้กดติดตามช่องไว้ให้อยู่ด้วย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสภาพด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าจ้าในส่วนของด้านหน้าสภาพห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่อยู่จะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะพี่ๆนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้าห้องเครื่องค่ะ นี่ของลงของเหลวนะคะ ดูแลเปลี่ยนให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีนะคะคราบรั่วคราบไหลของของเหลวนะคะ เห็นไหมคะ แต้มสีโรงงานอยู่ทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีเปลี่ยนแน่นอนเครื่องยนต์แท้เดิมเลยคันนี้นะคะ เครื่องยนต์เอ่อ ดี ดี ไอ Blue Power โคตรประหยัดค่ะ สิบเจ็ด สิบแปด กิโลลิตรเลยนะคะ แล้วก็เดินทางไกลนะคะ ไปต่างจังหวัดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย คันนี้เติมดีเซลด้วยดีเซลถูกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้รถว้าวๆอยากได้รถสวยๆอยากได้รถครอบครัวที่สามารถอ่าพึ่งพากันไปได้ทางครอบครัวพี่ต้องรีบจัดเลยคันนี้นะคะ บอกเลยว่าฟรีดาวน์ได้นะคะ ยอดจัดล้นๆเลย เพราะฉะนั้นใครอยากได้รถสวยเกรด A ฟรีดาวน์ต้องคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ถ้าใครชอบแล้วรบกวนกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยกดอ่าไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยเกรด A ที่สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ